ไอ้หนู แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ฮะ ครับดิ ดูดิ คาร์บเลอร์เลยเนี่ย เห็นปะในกล้องเห็นปะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้เราจะหวดยาวกันไปที่ เก้าชั่วโมงเลยนะครับ เราจะไปกันที่บ้านอีต่องปิล๊อกนะครับ เราออกจากบ้านประมาณตีห้า ใช้เวลาเดินทางประมาณ เก้าชั่วโมง ระยะทางก็ประมาณห้าร้อยสิบสามกิโลนะครับ
เลี้ยวซ้าย
ห้าร้อยสิบสามกิโลจาก
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
จากอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ตอนนี้พวกผมก็หลุดออกมาจาก เขตนนทบุรีแล้วนะครับกำลังวิ่งเข้า มาทางลาดจะไปอำเภอบางเลนแล้วนะครับ เราหลุดมาจาก ไทรน้อยละ อำเภอไทรน้อย ประมาณยี่สิบกว่ากิโลก็ถึงบางเลนละ ผ่านช่วงรถติดเยอะๆมาละนี่ก็เป็นช่วงแบบ ทางสบายๆแล้วครับ ข่าวว่าจะขับไปอีกสักพักนึงเดี๋ยวเราจะหาอะไรทานกินริมทางกัน ตอนนี้ก็ เก้าโมงครึ่งละ เมื่อเช้าเราออกมาเลทไปครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเราลืมกระเป๋านะครับ กระเป๋าสะพายของผมก็เลยเสียเวลาย้อนกลับไปอีกครึ่งชั่วโมง เอ่อในนี้ก็จะถึงที่พักประมาณสองโมงครึ่งนะครับ หิวข้าวแล้วเดี๋ยวแวะกินข้าวกัน นี่ร้านอาหารป่ามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟ มีอาหาร ใกล้ถึงอำเภอพนมทวนแล้วครับ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเราแวะทานข้าวกันเรียบร้อยแล้ว กับข้าวร้านนี้อร่อยเลยครับ อากาศก็ร้อนเลยนะครับตอนนี้สามสิบสามองศา กาญจนบุรีตรงไป ไปครับ ถนนหมายเลขสามสี่หก เลี้ยวเข้ามาเลียบคลองชนแล้วนะครับ เราก็จะวิ่งไปอำเภอท่าม่วงนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วเดี๋ยวเราก็ ยิงยาวเลย ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางลัด ออกไปอำเภอท่าม่วงนะครับ โอ้โห เจอ ฝูงวัวชุดใหญ่เลย โอ้โหโคตรสวยเลย อู้ โอ้ยแล้วเบาก็ได้วัยรุ่นเลยโอ้โห นู่นท่าม่วงอยู่นู่นน่ะ ไปไปกันต่อครับ ช่วงนี้เราก็เป็นเส้นเลี่ยงเมืองของชาวบ้านนะครับ ก็จะมีน้องวัว วิ่งน่ารักเต็มถนน <laughs> มีตัวเล็กๆเต็มเลยดู วิ่งเหมือนไอ้ขนมหมาที่บ้านเลย โอ้ลูกวัวเยอะมาก ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางชนบทก็ เบาๆกันด้วยนะครับ ระวังน้องวัวด้วย นี่บรรยากาศสองข้างทางนี่สวยมากเลยนะครับ เป็นชาวบ้านทำนา มีต้นตาลสลับกัน ช่วงนี้ก็เขียว ชอุ่มไปหมด ตรงนู้นเหมือนเราขับผ่านมาหนูนะตัว อำเภอเมืองเอ้ยอำเภอ ท่าม่วง อีกสี่สิบกิโลจะถึงทองผาภูมิแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายหนึ่งสี่สิบเอ็ดนาที กับ ยี่สิบเก้าองศานะครับ ความเย็น ก็สบายๆครับ ไม่ร้อนไม่หนาว เหมือนจะมีฝนตกมาด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ ประมาณสามโมงครึ่งเราจะถึงจุดหมายกัน เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้า จะถึงบ้านอีต่องแล้วครับ เมืองรถไฟ สองจุดห้า กิโล โอ้โห เขาดูดิอย่างสวยเลย โอ้ยน้ำลงมากเลยอะตอนเนี้ย เมื่อก่อนน้ำเยอะมากเลยนะ
ไปได้เลยนะเบส
เออ นี่เราอยู่ทองผาภูมิแล้ว ทองผาภูมินะครับที่นี่ ตรงนี้คือจุดไฮไลท์ของทองผาภูมิเลยนะ วิวของเขาเลยนะ เราก็มาถึง ทางเข้าบ้านปิล็อกแล้วนะครับ แล้วก็หมายเลขถนนก็สามสองเจ็ดสองนะครับ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเรา เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าข้างในจะสวยขนาดไหน มาถ่ายรูปกันหน่อย เหลืออีกกี่กิโล ยี่สิบสามกิโลนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างทางอยู่นะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ กลางคืนอันตรายเลยแหละ กลางวันไม่มีปัญหาอะไร เขากลัวถล่มไง เทปูน ตอนนี้ก็กำลังเทคอนกรีตอยู่นะครับ <coughs> สิ้นสุดการก่อสร้าง ยินดีต้อนรับทุกท่านสัมผัสอากาศเย็นเด่นในตำนานเมืองแพร่ ถึงแล้วปิล็อก เฮ้ย ตัวนี้มันแก๊งใหญ่ในโซเชียลป่ะวะ หมู่บ้านอีต่อง
ธรรมชาติที่สวยงาม สัมผัสเราจะหลงรัก
อากาศเย็นตั้งปี
ธรรมชาติและป่าเขาสอนความเป็นคนทิ้งความเหนื่อยล้าเข้าไป
ฮะ เราต้องจอดฝั่งนี้ใช่ไหม
กับธรรมชาติใจเราก็มีความสุข
อ๋อนู่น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 
เพราะแค่ระหว่างทางก็เยียวยาใจเราได้ ธรรมชาติสวย
อ๋อ
ไม่ต้องแต่งเติมอะไร
ก็จอดตรงนี้ไม่ได้นะ
รู้ไหมบนท้องฟ้ามีอะไรให้เรียนรู้
อ้าวแล้วเราก็นี่ครับ ถึงบ้านอีตอกละ เหนื่อยล้ากับการขับรถมากแต่ว่าเราจองห้องพักไว้นู่นตรงนู้นเลยผาแปริมน้ำแล้วก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องข้ามสะพานไปยกสัมภาระมา ไปข้ามไปเข้าห้องพักกันเดี๋ยวพาไปดูห้องพักไป ดูดิดูหมอกดิ ระวังเด้อ โอ้มันเป็นหมอกอย่างนี้นี่เอง ถึงว่ามันเป็นที่ขึ้นชื่อของเขาไอ้ต่อหมอกทั้งปีอย่างนี้อ๋อหมอกฟุ้งแบบนี้ดูดิ เพราะว่ามันอยู่แบบเหมือนอยู่ในหุบเขาอะนะ นะห้องพักเราอยู่นี่ตามมา อ๋อปลานิลตกได้นะ เฮ้ อ๋อเป็นของผาแปนะครับที่นี่ริมน้ำหนึ่งชื่อห้องว่าริมน้ำหนึ่งเพื่อนๆจะจองก็ต้องรีบจองกันนะต้องเข้าไปดูด้วยบอกเพื่อนๆก่อนว่าที่เนี่ยหนึ่งพันสามร้อยบาทเป็นวันธรรมดาเหรอแล้วถ้าเสาร์อาทิตย์ล่ะ ไม่แน่ใจใช่ไหมต้องเช็คในเพจดู ก็จะเป็นนี่แหละบรรยากาศแล้วก็จะมี เข้ามาผึ่งก็จะมีโต๊ะด้านหน้านะครับเอาไว้นั่งชิลกินหมูกระทะตอนกลางคืนกัน นี่ด้านหน้าเลยเป็นระเบียงยื่นออกไปริมน้ำเลยนะครับ อ่าในห้องก็จะมีโซฟาให้นั่งแบบนี้นะครับ มีโซฟา มีเตียง มีพัดลม มีทีวีนะครับ เยี่ยมเลย ก็จะมีห้องน้ำ อ่า มีที่ทำน้ำอุ่นให้ด้วย นี่เป็นแบบห้องน้ำดีเลยนะชักโครกอย่างดีเลย ลมสองตัว พัดลมเพดานหนึ่งตัว พัดลมตั้งหนึ่งตัว ใช่ แต่ก็ยังเอาพัดลมแคมปิ้งมาอีกเพียบเลย ที่นี่ผาแปเนาะ ห้องพักริมน้ำชั้นบน หมูทะสั่งได้นะครับ มี Wi-Fi ด้วยปะเนี่ย นี่ Wi-Fi ด้วย หมูทะสั่งได้ เดี๋ยวผมก็จะสั่งหมูกระทะกันนี่ น้องอะตอมโทรสั่งได้นะครับ สามเก้าเก้า สองเก้าเก้า ดูบรรยากาศหน้าห้องเราดีเป็นไง โอ้โห ดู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 นี่นี่นี่ นี่ หมอกพัดมาเป็นไง อือหือ โคตรดี มองเห็นรถเราก็จอดไว้ด้านนู้นเนาะ ใครมาก็จอดฝั่งนู้นก็ข้ามสะพานมา ขนสัมภาระมาเสื้อผ้า นี่แหละ บ้านอีตอกที่เขามากัน เรามากันวันที่
วันจันทร์ที่สามสิบ
วันจันทร์ที่สามสิบเดือนมิถุนายนนะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนประปราย ดูบักคาร์ฟไซส์เบลเลอร์เลย ในกล้องตัวเล็กจังเนาะของจริงเบลเลอร์นะ ป่ะพาไปเดินเล่นกันนะครับนี่ห้องพักเรา วันนี้ผาแปร วันนี้วันธรรมดาก็คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูรถดิ เราดูปลาดิ <laughs> ปลานิลเพียบ ปลาคาร์ฟให้อาหารได้เนาะ ถุงละยี่สิบบาท ตรงนี้ก็จะเป็นรถนำเที่ยวบ้านอีตอกนะครับ มีเนินช้างศึก ช่องมิตรภาพ เนินเสาธง ถ้าเที่ยวห้าจุดนี่ก็ เหมาคันเลยพันห้า ครบหมดเลย นี่นะ รถ อันนี้ก็อันนี้ก็สวยนะเนี่ย อ่าโฮมสเตย์เนี่ยคือแบบออกมานั่งชิลกินข้างนอกเจ๋ววะ
อืม
อ้าวบนนู้นมี
อืม
วัดด้วยเหรอ
เออไปเที่ยว
อ๋อ ขึ้นครับไปกราบไหว้พระข้างบนกันได้นะครับ ห้องพักเยอะ
อย่างนี้ก็เลย
ตรงนี้ซุ้มหมู่บ้านอีตอก หมู่บ้านแห่งความหนาว หมู่บ้านเหมือนการขึ้นมาแล้วเวียนหัวเพราะว่ามีโค้งสามร้อยเก้าสิบเก้า สั่งหมูกระทะกันมากินข้างบนห้องเราที่เรา พักวันนี้กันนะเขาเรียกผมบอกเลยว่าวิวสุดยอดให้เพื่อนๆจองได้เลย ริมน้ำหนึ่ง ผาแป พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า ไฟสว่างวิวดีห้องรีโนเวทอะไรแบบสะอาดสะอ้านโอเคเลยครับกับราคาแค่พันกว่าบาทพันสาม มีอาหารเช้าไปทานรวมได้ด้วยเนาะ นี่ร้านไม้นี่ กับบรรยากาศที่แบบหมอกเข้ามาหาเราเนี่ยหมูกระทะสั่งได้นะครับเนี่ยโทรมาสั่งก็มาเลย สามเก้าเก้าสี่เก้าเก้าชุดเล็กชุดใหญ่ เครื่องดื่มมีหมดครับ สำหรับใครอยากจะ เดินถ่ายรูปกลางคืน ก็ได้นะเพราะอากาศเย็นตลอดเลยประมาณกี่องศาเนี่ย ยี่สิบเนาะยี่สิบสามได้ หนาวเลยอะ แต่เรากินหมูก็เย็นสบาย แล้วก็ตะเกียบอันนึง
จ้าตะเกียงได้ ไม่ใช่
ไปตะเกียบชื่อตรงนี้
ปากกาเขียนได้เลยจ้า
อาหารเช้า นี่อะไร พี่เอา อเมริกาโน่ไม่หวานเลยครับ เย็นสองแก้วนะครับ ปิล๊อก คอฟฟี่ สำหรับวันนี้ก็เต็มอิ่มกับการนอนปิล็อกเหมืองกันนะครับวันนี้ เช้ามาก็ทำอะไรหลายๆอย่างเลย เดินถ่ายรูปกับบรรยากาศก็มองแบบนี้ทั้งวันเลยนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกหนักมาอย่างแรงเลย สำหรับใครก็จะมาเที่ยวอีต่องปิล๊อกครั้งแรกนะครับที่ยังไม่เคยมาก็แนะนำเลยนะครับ มีห้องพักหลากหลายให้เลือกมีตลาดนัดคนเดินข้างหลังซอยด้านหลังนี่ มีสถานที่ถ่ายรูปให้เยอะแยะเลยร้านอาหารอร่อยๆก็เยอะเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องเก็บของแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเที่ยว เขื่อนวชิราลงกรณ์กับหาที่จุดถ่ายรูปต่างๆกันอีก แล้วเดี๋ยวคืนนี้เรา จะไปสังขบุรีกันต่อได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ